อ
อ่า
ให้เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
อ่าอ่า
อ่าลองดูหน่อย
มาทีละคนทีละคน
เอาหมายเลขไหนก่อนเอาทีละคน
หมายเลขสามก่อน
อ่าเริ่มที่สามก่อน
หมายเลขสามก่อน
บอกรักคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืน อยากได้กี่ครั้ง จะบอกรักเธอ ต่อให้มันน้อย
ดูดูเหมือนนิ่งๆให้อยู่
เออ หน้าเขาอะ
ให้อยู่กับที่
เออ
นี่จะไปถึงคนดูแล้วนะ
ผมว่าหมายเลขสามเนี่ยลองเต้นควงเท้าแบบยาวลูกหยีได้ไหมเนี่ย ลักษณะคุณน่าจะเหวี่ยงเท้าได้ดีฮะ
ทรงผมก็ได้อยู่เหมือนกัน
ได้ป่ะในเพลงหมอลำหมอลำนี่
ยาวลูกหยีได้ยาวลูกหยี
เนี่ย
หมอลำ
เอาอีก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 
ผมดีผมดีใจผมดีใจนะครับที่ผมเป็นไอดอลสำหรับ ผมดีใจครับ ผมรู้สึกดีใจที่เขากล้าแสดงออกภูมิใจภูมิใจภูมิใจ
เขาเป็นคนมั่นใจในตัวเอง
โอเคโอเคอยู่โอเคภูมิใจภูมิใจ
นี่แค่หมายเลขแรก
อ๋อขอร้อง
ไม่คือคือถ้าเกิดถ้าเกิดเล่นหมดอ่ะคนอื่นเขาไม่มีอะไรเล่นเลย
เหลือให้คนอื่นเขาบ้าง
คนคนอื่นเขาไม่มีสิทธิ์เล่นอะไรเลยนะ
แล้ว
คนอย่างผมไม่ต้องห่วงจิ้มอะไรแล้วไม่ค่อยผิด
แล้ว นี่แล้วขาก็ประมาณนี้นะแหว่งแสลงกลัวจะหักกระเด็นไปข้างบน พอแล้วนะ นิ่งๆนะ
เน่เน่ไอทิศเดี๋ยวเอาทีนะเตรียมถอดรองเท้าไปพอเต้ได้ควงแล้วลองให้รองเท้ากระเด็นไปทางนักดนตรีฮะ อ่า อย่าหมาตะละกาเชนแล้วกัน